ในชนบทห่างไกลทางตอนเหนือของอินเดีย มีหมู่บ้านเล็กๆชื่อรามปุระ บ้านหลังหนึ่งสร้างจากดินเหนียวผนังบางๆ รอบด้านเขียวขจีไปหมดแต่กลิ่นความยากจนลอยฟุ้งชัดเจน ในบ้านหลังนั้นอาศัยอยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูก พ่อชื่อรามดายันแม่ชื่อกีตาและลูกชายคนเดียวชื่ออามิต อามิตเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนโยนหน้าตาใสซื่อ แต่ในสายตาคนทั้งหมู่บ้านเขากลับเป็นเพียงเด็กเกเรที่ไม่มีอนาคต ใครเห็นก็พูดกันว่าลูกของรามดายันคงทำอะไรสำเร็จไม่ได้หรอก ทั้งวันเอาแต่เที่ยวเตร่ไปตามตรอกซอกซอยไม่เคยคิดทำงานจริงจัง รามดายันกับกีตาต่างฝากความหวังทั้งหมดไว้กับลูกชาย แม้ตัวเองจนแต่เรื่องการเรียนของอมิตไม่เคยขาดตกบกพร่อง เสื้อผ้าเก่าขาดก็ใส่กันไปทำงานในนาจนตัวเปียกไปทั้งวัน แต่เสื้อนักเรียนใหม่หนังสือเรียนกระเป๋าโรงเรียนทุกปีต้องมีให้ลูก ทุกเช้ากีตาจะปลุกอมิตอย่างอ่อนโยน ทำอาหารเช้าให้กินติดปกหนังสือให้เรียบร้อย แล้วมองลูกตาเป็นประกายพูดว่าลูกเอ๋ยสักวันหนึ่งลูกต้องเป็นคนใหญ่คนโตนะ แม่กับพ่อจะได้ภูมิใจ อามิตก็แต่งตัวเตรียมไปโรงเรียนทุกวัน เสื้อขาวกางเกงดำเป้สะพายไหล่ขวดน้ำถือมือ หน้าตาแซงทำเป็นมั่นใจเดินออกจากบ้าน แต่ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอก เขาเดินไปมุมถนนของหมู่บ้าน ตรงนั้นมีกลุ่มเด็กเกเรเหมือนกันมารวมตัวกัน นั่งจิบชาที่ร้านน้ำชาเป็นชั่วโมงสูบบุหรี่หัวเราะคิกคัก เที่ยวเตร่ไปทั้งวันนั่นกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาไปแล้ว ตอนแรกๆอามิตยังรู้สึกผิดอยู่บ้าง แต่พอเวลาผ่านไปความรู้สึกผิดค่อยๆหายไปจนหมดสิ้น เขารู้ดีว่าพ่อแม่เชื่อใจเขามากแค่ไหน แต่การทำลายความเชื่อใจนั้นกลับไม่ทำให้เขาสะทกสะท้านอีกต่อไป สักวันคงทำอะไรได้สักอย่าง เขาปลอบตัวเองแบบนั้นทุกครั้ง ทุกเดือนเขาจะขอเงินค่าหนังสือเรียน แม่ครับค่าปกหนังสือ200 รูปี พ่อครับชุดนักเรียนขาดต้องซื้อใหม่ ต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษ รามดายันที่ทำงานในนามานานวันละ10 ชั่วโมง ไม่เคยถามอะไรเลยให้เงินลูกทันที เขาคิดว่าลูกกำลังตั้งใจเรียนจริงๆ กีตาดีใจจนไปคุยอวดคนในละแวกว่า ลูกฉันสอบได้คะแนนดีแน่ๆ แต่คนในหมู่บ้านเห็นความจริงชัดเจน มีคนทักกีตาว่าน้องอมิตนั่งร้านน้ำชาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะ กีตาโกรธเข้าใจผิดแน่ๆลูกฉันขยันมาก เวลาผ่านไปตามปกติวันเดือนปีล่วงเลย อามิตขึ้นชั้นมัธยม4แล้วอย่างน้อยก็ในกระดาษ จริงๆเขาเลิกไปโรงเรียนนานแล้ว แค่ไปเข้าชื่อบ้างทำเรื่องลาบ้างเท่านั้น วันหนึ่งรามดาย่านต้องไปเมืองใกล้เคียง เหนื่อยมากปวดหัวเลยแวะดื่มชาที่ร้านเล็กๆในเมือง สายตาเหลือบไปเห็นโต๊ะฝั่งตรงข้าม อามิตกำลังนั่งหัวเราะเสียงดังกับเพื่อนๆ ชาสโมซ่าควันบุหรี่ลอยฟุ้ง รามดายันรู้สึกเหมือนพื้นดินยุบตัว ขาตัวเองสั่นเขม็งเกลียดอยู่พักหนึ่ง แล้วค่อยๆเดินไปนั่งโต๊ะนั้น อามิตเห็นพ่อหัวเราะหยุดกึกสีหน้าซีดเผือดมือสั่น รามดายันไม่ได้ด่าไม่ได้ตะโกน แค่มองลูกตาจริงจังแล้วพูดเสียงนิ่ง เงินที่ลูกขอฉันทุกอาทิตย์บอกว่าเรียนซื้อหนังสือซื้อชุด เดี๋ยวนี้ชาและบุหรี่ก็อยู่ในค่าเล่าเรียนด้วยเหรอ อามิตตื่นตระหนกไม่ใช่ครับพ่อวันนี้โรงเรียนปิดเพื่อนชวนมาดื่มชาแป๊บเดียว ผมไปโรงเรียนทุกวันพ่อก็รู้ รามดายันเงียบครู่หนึ่งแล้วพูดต่อ ถ้าปิดจริงลูกก็มาช่วยพ่อทำนาสิ พ่อแก่แล้วฝนตกแดดออกก็ยังต้องทำทุกวัน เพื่อให้ลูกได้เรียนได้เป็นคนใหญ่คนโต พ่อรอวันนั้นอยู่เลยว่าลูกจะทำงานพ่อจะได้พักบ้าง อามิตก้มหน้าไม่มีข้ออ้างเหลืออีก คืนนั้นกลับบ้านรามดายันเงียบสนิท ไม่คุยกับใครเดินไปมาในลานบ้าน กีตาเป็นห่วงแต่ไม่กล้าถาม ใจของพ่อแตกสลายไปแล้ว คืนนั้นในความมืดเขาตัดสินใจแน่วแน่ พรุ่งนี้จะเคลียร์ทุกอย่างกับลูกให้ชัด เช้าวันต่อมาเขาเรียกอมิตมานั่ง ถามตรงๆทำไมลูกไม่ไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ เราขาดอะไรให้ลูกหรือเปล่าเคยให้หิวข้าวไหม แม่ยังยอมอดยาเพื่อซื้อหนังสือให้ลูก พ่อไม่เคยซื้ออะไรให้ตัวเองแต่ให้ลูกทุกอย่าง แล้วลูกกลับโกหกเรา น้ำตาอมิตไหลพรากไม่มีคำแก้ตัว แม่ร้องให้เดินเข้าห้องพ่อเดินเข้าไปเงียบๆอามิตยืนตัวคนเดียวในมุมบ้านรู้สึกอับอายและแตกสลาย คืนนั้นอามิตนอนไม่หลับ ครั้งแรกที่เขาสำนึกผิดจริงๆเขาสัญญากับตัวเองฉันจะเปลี่ยนตัวเองจะทำอะไรให้สำเร็จ จะทำให้พ่อภูมิใจอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเขาตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัว ออกไปหางานทำทั้งวันเดินไปทั่ว แต่ทุกที่ถามว่าเรียนจบแค่ไหนเขาก็ตอบไม่ได้ สุดท้ายเลยเริ่มทำงานแรงงาน ยกอิฐลากรดริกชองานอะไรก็ทำ เงินที่ได้เอามาวางให้แม่ พ่อแม่ใจอ่อนลง เมื่ออมิตบอกว่าเขาอยากไปทำงานต่างประเทศ พ่อแม่ทั้งดีใจทั้งกังวล ลูกพูดเองนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกท่าน แต่ปัญหาคือเงินค่าพาสปอร์ตวีซ่าตั๋วเครื่องบินหลายหมื่นรูปี ที่บ้านแทบจะไม่มีเงินกินข้าวให้ครบมื้อ รามดายันพยายามยืมเงินจากคนรอบข้าง แต่ไม่มีใครให้ยืมกลัวลูกหนีไปไม่กลับมาเงินจม สุดท้ายต้องขายที่ดินมรดกชิ้นเล็กๆที่ปู่ทิ้งไว้ให้ น้ำตาไหลแต่ในใจยังมีความหวัง ถ้าลูกทำได้การเสียสละนี้ก็คุ้ม เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยพาสปอร์ตวีซ่าตรวจสุขภาพ คนรู้จักเก่าในหมู่บ้านช่วยติดต่องานที่ฟาร์มในซาอุดีอาระเบีย เจ้าของบอกว่างานหนักที่เปลี่ยวแต่เงินดี ถ้าขยันได้เดือนละ 4,000 ถึง 5,000 ริยาล อามิตยิ้มบางๆถ้าได้เท่านี้แม่จะได้กินยาพ่อจะได้ซื้อเสื้อใหม่ อาจจะติดพัดลมที่บ้านได้เขาตั้งใจแน่วแน่ วันเดินทางมาถึงบ้านเงียบกริบ แม่ผูกขนมหวานไว้ในผ้าคลุมไหล่กอดลูกร้องไห้ ไปแล้วขยันนะลูกอย่าทำให้ใครเสียใจคิดถึงพ่อแม่ทุกวัน อามิตก้มกราบแม่ครั้งแรกในชีวิต พ่อพูดสั้นๆพ่อแม่รักลูกแค่นี้พอแล้ว จากหมู่บ้านไปสนามบินเที่ยวบินยาว ทุกอย่างใหม่หมดสำหรับอามิต เมื่อลงเครื่องที่ซาอุดีอาระเบียทุกอย่างดูแปลกไปหมด ภาษาเครื่องแต่งกายผู้คน เขาไปหาพี่ยูซุฟพี่ชายร่วมหมู่บ้านที่ทำงานเป็นแรงงานที่นี่ ห้องเล็กๆ4 คนเบียดกันนอนก็ไม่พอกินก็ลำบาก อามิตบอกตัวเองฉันไม่ได้มาท่องเที่ยวฉันมาทำงาน จะทนได้แค่ไหนก็ต้องทน ไม่กี่วันต่อมาเขาได้งานที่ฟาร์มกลางทะเลทราย ต้องอยู่คนเดียวดูแลต้นอินทผลัมแพะแกะและอูฐ เจ้าของฟาร์มชื่ออับดุลเราะมานคนเข้มงวดแต่รับผิดชอบ บอกว่าผมจะมาส่งเสบียงทุก15 วันที่เหลือดูแลเอง ที่นี่ไกลมากไม่มีคนไม่มีร้านค้าจะอยู่ไหวไหม อามิตตอบผมจะพยายามครับ วันรุ่งขึ้นรถออกเดินทางแต่บ่ายจนค่ำยังไม่ถึงฟาร์ม มีแต่ทรายทรายและทราย จนรุ่งเช้ารถจอดที่จุดเปลี่ยวสุดขีด ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเลยนอกจากแพะ2-3 ตัวอูฐ2 ตัว ต้นอินทผลัมหลายสิบต้นกับห้องกระป๋องเล็กๆมีเตียง1 ตัว อับดุลเราะมานวางถุงเสบียงของ15 วันข้าวถั่วผักน้ำเจอกันใหม่รถขับออกไปอามิตอยู่ตัวคนเดียวกับความเงียบสุดกู วันแรกๆลำบากมากต้องทำอาหารเองดูแลสัตว์นอนคนเดียว แต่เขาสู้ไม่ถอย ทุกเช้าตื่นก่อนอาทิตย์ขึ้นให้อาหารสัตว์กวาดฟาร์ม กลางวันทำกับข้าวง่ายๆข้าวต้มบ้างถั่วบ้าง เย็นๆปีนเนินทรายสูงด้านหลังฟาร์ม ถ้าลมพัดถูกที่โทรศัพท์จะมีสัญญาณนิดหน่อย แค่นั้นพอให้ได้คุยกับพ่อแม่สั้นๆผมสบายดีครับพ่อเป็นยังไงบ้างและสัญญาณก็หาย นั่นคือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดของเขา วันเวลาผ่านไปเป็นเดือนเป็นปี เขาคุ้นเคยกับฟาร์มเรียกชื่อสัตว์เหมือนเพื่อน ปีหนึ่งผ่านไปเขาเจอแต่เพียงอับดุลเราะมานทุก15 วัน ส่วนที่เหลือมีแค่เขาสัตว์และความเงียบ คืนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อากาศร้อนผิดปกติลมแรงทรายฟุ้งกระหน่ำหน้าต่าง ดึกดื่นมีเสียงคนร้องตะโกน เขาเปิดหน้าต่างดูเห็นรถติดทรายอยู่ไกลๆไฟหน้ารถยังติดมีเงาหลายคนยืนอยู่ เขาคิดอยู่นานว่าจะออกไปดีไหม แต่ใจบอกว่าถ้ามีคนต้องการความช่วยเหลือจริงๆล่ะ เขาวิ่งออกไป ถึงที่หมายเห็นรถจี๊ปติดทรายมีผู้หญิง5 คน เป็นชาวต่างชาติอายุราว 20-25 ปี เสื้อผ้าเปื้อนทรายและน้ำหน้าตาตื่นตระหนก คนหนึ่งตัวสั่นพูดว่าขอบคุณพระเจ้าในที่สุดก็เจอคน นึกว่าจะโดนสัตว์ป่ากินกันหมดแล้ว อามิตเอาน้ำให้ดึงทุกคนให้สงบ ไม่ต้องกลัวครับฟาร์มผมอยู่ใกล้ๆไปพักที่นั่นก่อนปลอดภัยแน่นอน หญิงสาวทั้ง5 คนเดินตามเขาไป กว่า1 ปีที่อามิตอยู่คนเดียวในทะเลทราย โลกของเขามีแค่สัตว์ต้นไม้และความเงียบ แต่คืนนั้นพายุและฝนทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป การได้ยินเสียงคนได้เห็นสีหน้าตื่นกลัวและโล่งใจ มันเป็นสิ่งใหม่และจำเป็นสำหรับชีวิตเขา เช้าวันต่อมาแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง หญิงสาวทั้งห้าค่อยๆตื่น อามิตตื่นแต่เช้าต้มชาทำโจ๊กจากเสบียงที่มีอยู่น้อยนิด ใส่น้ำตาลนิดหน่อยวางให้ทุกคน เขารู้ว่าคนที่มาเป็นแขกต้องดูแลให้ดีที่สุด ทุกคนนั่งเงียบๆจิบชา คนหนึ่งชื่อลียาพูดว่า คุณทำได้ขนาดนี้ด้วยของที่มีน้อยขนาดนี้ น่าทึ่งมาก อามิตยิ้ม เวลาอยู่คนเดียวต้องเรียนรู้ทุกอย่างเองครับ จากนั้นบทสนทนาค่อยๆไหลลื่น พวกเธอเริ่มถามเรื่องอินเดีย หมู่บ้านคุณเป็นยังไงคนที่นั่นเป็นอย่างไร จริงหรือที่บางคนยังอยู่บ้านดิน อามิตเล่าด้วยความรัก เล่าเรื่องวัยเด็กเล่นน้ำแม่น้ำกับเพื่อน แม่จุดตะเกียงหน้าต้นทูซีทำพิธีทุกเช้า พ่อไถนาทุกวันตั้งแต่ฟ้ายังมืด ทุกคำพูดทำให้หัวใจพวกเธออบอุ่น มันเหมือนเทพนิยายสำหรับพวกเธอ คนหนึ่งพูดว่า เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามีคนใช้ชีวิตเรียบง่ายและเข้มแข็งขนาดนี้ อามิตยิ้มอย่างภูมิใจ หลังอาหารเช้าทุกคนไปที่รถ หวังว่าทรายคงแห้งแล้วรถจะออกได้ แต่รถยังจมอยู่เหมือนเดิม พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ ทุกคนเหนื่อยและท้อ อามิตนั่งลงข้างๆพูดว่า เจ้าของฟาร์มผมจะมาส่งของทุก15 วัน วันนี้วันที่10อีก5 วันเขาจะมา ระหว่างนี้พักที่นี่ได้เลยครับ ผมจะดูแลให้ดีที่สุด ทุกคนมองหน้ากันแล้วยิ้ม เรารู้สึกปลอดภัยที่นี่ จากวันนั้นความสัมพันธ์ของทุกคนเริ่มก่อตัว อามิตจัดที่พักให้เอาเตียงเก่าออกมา ตากผ้าให้แห้งตัวเองนอนมุมพื้น กลางคืนไม่นอนเฝ้าดูแลเหมือนยาม ความเรียบง่ายและจริงใจของเขาทำให้ทุกคนประทับใจ วันเวลาผ่านไปบรรยากาศที่ฟาร์มเปลี่ยนไป บางทีพาไปดูอูฐบางทีนั่งใต้ต้นอินทผลัมเล่าเรื่องบ้านเกิด พวกเธอไม่ใช่แค่แขกอีกต่อไปแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา กิจวัตรของอามิตเปลี่ยนไป แทนที่จะดูแลสัตว์ก่อนเขาจะทำชาทำอาหารเช้าให้ทุกคนก่อน หญิงสาวก็ช่วยงานใครให้ย่าแพ็คใครกวาดห้องใครเก็บอินทผลัม ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นทุกวัน เย็นวันหนึ่งทุกคนนั่งบนดาดฟ้าดูพระอาทิตย์ตก ลียาถาม คุณไม่คิดถึงบ้านเลยหรือ อามิตเงียบครู่หนึ่ง คิดถึงมากครับ แต่พอคิดว่าเงินที่ได้จะทำให้แม่ได้กินยาพ่อได้พักผ่อน ใจผมก็เข้มแข็งขึ้น ทุกคนน้ำตาคลอ พวกเธอเข้าใจแล้วว่าอามิตไม่ใช่คนธรรมดา ในตัวเขามีความเสียสละความรักความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรี วันที่5เสบียงใกล้หมดทุกคนเริ่มกังวล อามิตยังนิ่งไม่ต้องห่วงอับดุลต้องมาแน่ เย็นนั้นรถมาอับดุลเราะมานเห็นทุกคน ฟังเรื่องราวคร่าวๆแล้วพาทุกคนกลับเมืองโดยไม่พูดอะไร เมื่อหญิงสาวทั้งห้ากลับถึงบ้านครอบครัวเป็นห่วงมาก แต่พอได้ฟังเรื่องอมิตความดีความเอื้ออาทรความปลอดภัยที่เขาให้ ทุกคนก็สบายใจ ไม่กี่วันต่อมาทั้งห้ากลับมาที่ฟาร์มอีกครั้ง คราวนี้มีคำเสนออามิตมากับเราสิ มาอยู่บ้านเราทำงานกับเราเราจะให้เงินเดือน2 เท่า คุณกลายเป็นครอบครัวเราไปแล้ว อามิตนิ่งคิดแล้วยิ้มถ้าทุกคนต้องการแบบนั้นผมยินดีครับ แต่ในใจเขาตัดสินใจอีกอย่าง เขาไม่ต้องการทำให้ใครเสียใจ เขาเลือกที่จะกลับบ้านเกิดของตัวเอง เขาเก็บของเพียงไม่กี่ชิ้นรูปถ่ายแม่จดหมายพ่อ จดหมายที่พ่อเขียนไว้ว่า ลูกเอ๋ยถ้าวันใดใจลูกบอกทางใดอย่าฝืนมัน นั่นคือทางที่ถูกต้อง เช้าวันรุ่งเขาจะกลับ ลียาเรียกไว้เอากล่องเล็กๆให้ ข้างในเป็นแหวนเรียบๆกับจดหมาย เราทุกคนไม่ได้ขออะไรจากคุณ แค่คุณทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นครอบครัว หนึ่งในพวกเราคุณเลือกด้วยใจและคนนั้นคือฉัน ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกเช่นนั้นจงกลับมา ถ้าไม่แหวนนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจของความจริงใจของคุณ อามิตก้มหน้าเก็บกล่องใส่กระเป๋าแล้วเดินทางกลับอินเดีย เมื่อกลับถึงหมู่บ้านทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่สายตาคนเปลี่ยนไป เด็กเกเรคนเดิมวันนี้กลับมาพร้อมกระเป๋าเดินทาง ดวงตานิ่งสงบใบหน้ามั่นใจก้าวเดินมั่นคง แม่เห็นลูกน้ำตาไหลพ่อยืนนิ่งที่ประตู อามิตตรวบตัวลงกราบเท้าแม่กอดพ่อแน่น ข่าวแพร่สะพัดทั้งหมู่บ้านอามิตกลับจากต่างแดนแล้ว แต่เขาไม่ชอบอวด ใช้เวลากับพ่อแม่อย่างเงียบๆความสุขในดวงตาพ่อแม่คือกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เย็นวันหนึ่งขณะกินข้าวพ่อพูดว่า ลูกเอ๋ยตอนนี้มีทุกอย่างและเงินชื่อเสียง เหลือแต่เรื่องแต่งงาน อามิตยิ้มแต่ไม่พูดอะไร คืนนั้นนอนบนดาดฟ้ามองดวงดาว นึกถึงคำพูดของลียานึกถึงแหวนนั้น วันรุ่งขึ้นเขาบอกพ่อแม่ผมจะกลับไปต่างประเทศอีกครั้ง ที่นั่นยังมีเรื่องที่ผมยังไม่จบ แม่ให้ศีลให้พรพ่อลูบหัว เขากลับไปที่บ้านหลังนั้นเคาะประตู ลียาเปิดประตูสายตาทั้งคู่ประสานกัน อามิตคุกเข่าลงควักแหวนออกมา ถ้าวันนี้คุณยังรักผมเหมือนวันนั้น กรุณาใส่แหวนนี้ให้ผม ถ้าไม่ผมจะไปและจะไม่กลับมาอีก น้ำตาลียาไหลพรากเธอสวมแหวนโดยไม่พูดอะไร ข้างหลังหญิงสาวอีก4 คนยืนยิ้มทั้งน้ำตา อามิตประสานมือขอโทษทุกคน ผมเป็นหนี้บุญคุณทุกคนที่ช่วยสร้างผมให้เป็นคนใหม่ แต่จากนี้ไปผมไม่ใช่แค่คนของลียา ผมเป็นพี่ชายของทุกคนด้วย วันนั้นมีการมั่นและไม่กี่เดือนต่อมาก็แต่งงาน อามิตกับลียาเปิดมูลนิธิเล็กๆชื่อสตยสมาคม ช่วยเด็กยากจนให้ได้เรียนหนังสือ และช่วยเหลือแรงงานไทยอินเดียที่ไปทำงานต่างแดน อามิตไม่เคยปิดบังอดีตของตัวเองอีก เขากลับภาคภูมิใจในมัน เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของคนที่เขากลายเป็นในวันนี้